ไม่แน่ใจว่าอะไรมันมากินสลัดเนี่ย กินแต่ยอด เห็นไหม เนี่ยยอดหาย ต้นนั้นก็เหมือนกัน ตอนนี้ลามมากระถางนี้แล้วเนี่ย กินแต่ยอด กำลังงามเลย ไม่รู้อะไรมากินมัน ก็เปิดหาดูอยู่นะ จะว่าหนอนก็ยังไม่เห็นมีหนอน แต่หนอนแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย ดูลักษณะใบมันเนี่ย หนอนใช่ไหม เดี๋ยวต้องถอนทิ้งเนาะ เผื่อมันเกาะอยู่ตรงนี้ ถอนทิ้งแล้ว พรุ่งนี้จะดูอีกทีว่ามันจะมากินอีกไหม จะบอกว่าตัวทากก็หาไม่เจอ คงจะเป็นหนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูอีกรอบหนึ่ง ว่ามันจะมากินอีกหรือเปล่า ต้นนี้ก็กินเนี่ย เดี๋ยวต้องถอนทิ้งเหมือนกัน เห็นแล้วว่าอะไรกิน โอ้ตกใจหมดดูสิ ตัวเบ้อเร่อเลย เนี่ย ตัวนี้แหละกินเนี่ย ทาก โอ้ มาตอนไหนเนี่ย ดูสิเนี่ย มันเป็นศัตรูตัวร้ายของสลัด มันขึ้นมาได้ไงเนี่ย ป้าปลูกอยู่ในระเบียงนั่นนะเห็นไหม ไม่ได้ปลูกข้างล่างนะ เนี่ย ระเบียงสูงเกือบถึงเข่า สุดยอดเลยนะ